สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราโครงงานชิมเห็ดอร่อยอร่อยของอาจารย์ชลาลักษณ์ทองย้อยค่ะ สำคัญนะคะ จิ้งหรีดเป็นสัตว์ที่พบทั่วไปตามธรรมชาติ ที่พบมากที่สุดก็คือจิ้งหรีดแดงท้องลายค่ะ คนเรานิยมเลี้ยงจิ้งหรีดไว้เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการทอด คั่ว แกง ยำ หรือทำน้ำพริกนะคะ จิ้งหรีดมีสารโปรตีนสูง เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์เร็วค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้จิ้งหรีดในท้องตลาด นอกจากจะมีราคาสูงแล้ว ยังมีสารพิษเจือปนด้วยค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงคิดว่าเราควรจะเลี้ยงจิ้งหรีดแบบอิงธรรมชาติให้ได้มากที่สุด และปลอดสารพิษ ดังนั้นจึงกลายเป็นโครงงานเลี้ยงจิ้งหรีดของพวกเราขึ้นมาค่ะ
ของการทำโครงงานนะครับ หนึ่ง เพื่อสร้างรายได้แก่ครอบครัว สอง เพื่อศึกษาการเลี้ยงจิ้งหรีด สาม เพื่อศึกษาการทำงานเป็นหมู่คณะ สี่ เพื่อฝึกทักษะการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ห้า เพื่อให้ผู้บริโภคจิ้งหรีดได้ซื้อจิ้งหรีดในราคาถูกครับ หก เพื่อให้ผู้บริโภคจิ้งหรีดสามารถซื้อได้โดยไม่มีสารปนเปื้อน เจ็ด เพื่อสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนครับ
ใช้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ หนึ่ง ขัน ขันไข่ค่ะ สอง ตาข่ายไนล่อน สาม แผ่นพลาสติก สี่ ยางรัดปากท่อ ห้า ถาดอาหารและน้ำ หก ถาดหรือถุงพลาสติกใส่ดินร่วนปนทราย เจ็ด เทปและเจ็ดเทปกาวค่ะ
นี่คือแผงไข่นะคะที่เรานำมาวางเป็นชั้นๆ เพื่อให้เป็นที่อยู่ของจิ้งหรีดค่ะ และข้างล่างของแผงไข่นะคะ จะเป็นกระบะทราย ซึ่งให้ใช้เป็นพื้นที่สำหรับให้จิ้งหรีดเดินค่ะ ส่วนข้างบนแผงไข่นั้นเราจะมีที่ใส่น้ำวางไว้ให้สำหรับจิ้งหรีดกิน แต่โดยธรรมชาติของจิ้งหรีดแล้ว มันจะไม่สามารถขึ้นไปกินได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงนำฟักทองหั่นเป็นแว่นๆ มาตั้งเป็นสะพานสำหรับให้จิ้งหรีดเดินขึ้นไปกินน้ำค่ะ ครบ สี่สิบห้า วันแล้ว เราถึงจะให้จิ้งหรีดวางไข่นะคะ นี่คือขันสำหรับให้จิ้งหรีดไข่ค่ะ ภายในขันจะประกอบไปด้วย แกลบเผาที่ชโลมน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำมาวางไว้ในกล่อง เราจะนำฟักทองนะคะ ตั้งพาดไว้กับขันที่ให้จิ้งหรีดไข่ค่ะ เพื่อให้จิ้งหรีดเดินขึ้นไปวางไข่ได้ค่ะ การให้อาหารจิ้งหรีดนะคะ เราจะนำใบผักหวานมาวางไว้บนแผงใส่ไข่ ซึ่งเราได้มาทำเป็นที่อยู่ของจิ้งหรีดค่ะ เราเป็นสัตว์ที่พบมากที่สุดในธรรมชาติ บ้าดิเด้ยและมี
จะได้รับนะคะหนึ่งหนึ่งขันไข่สองตาไข่เราไปข้าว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 
นี่